คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคนนะฮะจะมีสัมผัสพิเศษหรือ sixth sense นะครับแต่แตกต่างกันออกไปตามแต่บุญวาสนาของแต่ละคนนะครับบางคนก็รู้บางคนก็ไม่รู้นะครับเรื่องราวของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือวันนี้นะครับเป็นประสบการณ์ท่านหนึ่งของคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ได้รับรู้ถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเทวดานะครับเรื่องราวของท่านผู้นี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีท่านผู้มีพระคุณทุกคนและผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่มาสร้างบารมีทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนที่เมตตาเราจะคลิปและกดติดตามคลิปถ้าการได้ร่วมสร้างบุญสร้างบารมีกับผมด้วยนะไม่ต้องบริจาคไม่ต้องโอนเงินมารายได้จาก YouTube ค่อยๆสะสมเข้าไปนะครับตอนนี้ยังไม่ได้เข้าไปทำอะไรเพิ่มนะครับเพราะว่ายังไม่มีงบประมาณเข้าไปนะครับแล้วก็หลายท่านบอกอยากจะไปเที่ยวนะครับก็คือไปก็ยังปิดประตูรั้วอยู่เพราะไม่มีใครไปเฝ้านะครับก็ถ้าอยากจะไปผ่านไปดูอะไรเงี้ยก็คือพิมพ์คำว่าวังพญานาคาพี่ครับองค์นะฮะที่ Google Map นะครับตรงข้ามวัดทิพย์นะครับ วันนี้รายการบิ๊กหามาเล่านะครับช่วงวิถีกรรมคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือจะนำเรื่องราวคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือในแต่ละรูปแบบในแต่ละประสบการณ์มาเล่าทุกคนฟังนะฮะกดติดตามไว้ด้วยนะครับก็วันนี้เป็นเรื่องราวของพี่ท่านหนึ่งผมเรียกพี่คนหนึ่งแล้วกันนะฮะแล้วก็ตั้งสมมุติชื่อขึ้นมานี่เป็นนามสมมุติหมดเลยนะฮะเรื่องราวสมมุติหมดเลยนะกันนะครับคือพี่คนนี้ผมตั้งชื่อว่าพี่ชูวิทย์นะครับพี่ชูวิทย์คนนี้นะฮะก็คือท่านก็มีกากบาทกลางฝ่ามือเหมือนกันนะครับแล้วก็ เป็นคนที่เหมือนกับว่า เกิดมาในครอบครัวที่พ่อแม่ยากจนนะครับแล้วก็ตัวเองเด็กๆก็ลำบากนะไม่ได้เรียนหนังสือเด็กๆก็ไม่ได้เรียนหนังสือนะครับแล้วก็ช่วยพ่อแม่นะเก็บกระดาษเก็บของเก่าเก็บขวดขายนะครับจนตัวเองตอนไม่ได้เรียนหนังสือจนมา สักประมาณสัก10 กว่าขวบนะฮะ ก็พ่อแม่ก็ได้ให้ไปโรงเรียนตอนนั้นนะฮะก็แต่เป็นคนที่ฉลาดหัวไวจำอะไรเก่งตอนที่เข้าไปเรียนตัวเองก็อายุก็พอเยอะแล้วนะแต่ว่าไปเรียนกับรุ่นเด็กกว่านะครับดังนั้นเนี่ยตัวเองก็รู้สึกกลายเป็นเหมือนกับโหตัวโตนั่งหน้าชั้นอะไรเงี้ยนะเขาก็บอกเขาก็นั่งเขาก็อายนะแต่ด้วยการที่ว่าตอนนั้นคือพ่อแม่มีเงินแต่ว่าพอตอนหลังเขาช่วยเก็บของเก่าอะไรก็พอมีเงินซื้อเสื้อผ้าซื้ออะไรก็เลยไปเรียนได้ไปโรงเรียนนะครับก็ไปเรียนเนี่ยเรียนกับพวก เพื่อนในห้องซึ่งตัวเล็กกว่าอายุน้อยกว่านะฮะตัว8-9 ขวบแต่เขาอายุ10 กว่า11 12แล้วอะไรเงี้ยนะ ก็เรียนเนี่ยเขาด้วยความที่ขยันก็ช่วยครูช่วยทุกอย่างครูก็รักก็เมตตาครูก็จะเหมือนกับว่าคอยสอนนู่นสอนนี่บางทีไม่มีเวลามาโรงเรียนครูก็จะไปที่บ้านไปช่วย สอนการบ้านไปช่วยติวอะไรเงี้ยนะพอจบป.6 เนี่ย คุณชูวิทย์บอกว่าตอนนั้นพ่อแม่ก็บอกว่าพอแล้วไม่ต้องเรียนแต่คุณชูวิทย์คนนี้เขาอยากจะเรียนต่อเขาก็ไปสมัครงานเขาบอกพ่อแม่ว่างั้นเดี๋ยวเขาขอไปทำงานบ้านของเฒ่าแก่ลงสีเขาก็ไปช่วยงานเฒ่าแก่ลงสีแล้วก็ตกลงกับเฒ่าแก่ลงสีว่าผมมาช่วยงานผมไม่เอาเงินเดือนแต่ช่วยส่งผมเรียนได้ไหมตอนเย็นๆอะไรเงี้ยผมก็จะไปเรียนอะไรเงี้ยเฒ่าแก่ลงสีก็เห็นว่าโอเคขยันส่งเสริมพ่อแม่เมียของเฒ่าแก่ลงสีบอกว่าก็ช่วยเด็กนะ ก็เลยรับ คุณชูวิทย์คนนั้นก็เรียนมัธยมเรียนจนจบม.3 ม.3 เสร็จ คุณชูวิทย์เนี่ยก็เลยไปเรียนทางสายวิชาชีพนะฮะก็เรียนพวกช่างไป ตอนนั้นนะคุณชูวิทย์รู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ลำบาก แล้วก็รู้สึกว่าตัวเองอ่ะเหมือนกับว่า ไม่มีบุญวาสนาเลยทำไมเหนื่อยบางทีลูกเฒ่าแก่ทำไมสบายได้กินนู่นกินนี่ดีแต่ของตัวคุณชูวิทย์ไม่ได้กินแต่เมียเฒ่าแก่ลงสีเขาก็ใจดีนะเขาก็เที่ยวเอาขนมเอาอะไรมาให้นะฮะแล้วก็ให้กลับไปฝากพ่อแม่ของคุณชูวิทย์เขาด้วยตอนนั้นคุณชูวิทย์ก็รู้สึกว่าเนี่ยเฒ่าแก่ผัวเมียคู่เนี้ยเป็นคนที่มีบุญคุณกับครอบครัวของคุณชูวิทย์มากนะคุณชูวิทย์เขาก็เลยบอกว่าเขาจะไม่ลืมบุญคุณสองผัวเมียเนี่ยตอนหลังเขาก็บอกขอว่าไปเรียนต่อ ในกรุงเทพเพื่อจะเรียนสายวิชาชีพเพื่อจะได้มีเงินแล้วก็ส่งมาให้ทางบ้านนะเฒ่าแก่เขาก็บอกว่าโอเคไม่เป็นไรเพราะลูกเขาก็จะไปอยู่กรุงเทพด้วยกันก็จะไปเรียนที่กรุงเทพเหมือนกันแต่นั้นลูกเขาไปเรียนเข้ามหาลัยนะฮะ ลูกของเฒ่าแก่นะก็บอกงั้นไปอยู่ด้วยกันก็ได้จะช่วยดูแลกันอะไรเงี้ย คุณชูวิทย์ก็ดีใจก็ไปอยู่กรุงเทพกันกับลูกชายเฒ่าแก่ลูกชายเฒ่าแก่ก็เรียนมหาลัยอะไรเงี้ยไปส่วนคุณชูวิทย์ก็เรียนปวช.ปีหนึ่งก็เรียนช่างกลอะไรก็ว่าไปตอนนั้นน่ะคุณชูวิทย์รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเหมือนกับว่า มันมีอะไรบางอย่างที่คุณชูวิทย์ไม่รู้ตัวว่ามันเหมือนกับมีบางอย่างดึงดูดให้คุณชูวิทย์เนี่ย ไปเหมือนกับไปที่วัดนะฮะดึงดูดไปที่วัดโดยที่ว่า คือคุณชูวิทย์กับตัวลูกเฒ่าแก่เนี่ยก็ต่างตื่นเช้ามาต่างคนต่างไปนะคือลูกชายก็ไปขับรถไปมหาลัยคุณชูวิทย์ก็นั่งรถเมล์ไป แล้วเวลานั่งรถเมล์เนี่ยก็บางทีก็ไปลงหน้าวัด พอลงหน้าวัดเนี่ยคุณชูวิทย์ก็บางทีโอเคบางวันมันมีเวลาคุณชูวิทย์ก็เดินเข้าไปในวัดก็เดินเดินนู่นเดินนี่แล้วก็เข้าไปไหว้พระประธานก็ไปขอพรเหมือนกับคนทั่วไปนะครับไปนั่งขอพรว่าขอชีวิตเขาดีขึ้นอะไรเงี้ยนะ แล้วก็ไปเจอพระรูปหนึ่งหนุ่มๆอยู่เลย คุณชูวิทย์ก็ถามว่าหลวงพี่ทำไมหลวงพี่มาบวชอะไรเงี้ย ก็หลวงพี่เขาเล่าว่าสาเหตุที่มาบวชเพราะอะไรเงี้ยคุณชูวิทย์รู้สึกว่า ก็ดีนะ ถ้าเราได้บวชเนี่ยก็เหมือนเป็นการแบบตอบแทนพ่อแม่ด้วยเพราะว่าพระรูปนั้นเขาบวชเพื่อตอบแทนพ่อแม่อะไรเงี้ยเขาบอกเขาก็คิดว่าเขาก็อยากจะบวชนะ แล้วตอนนั้นเขาก็เรียนรู้สึกว่าเขาเรียนอยู่ปวชเนี่ยเขากะว่าถ้าเกิดเขาเรียนจบปวช เขาก็กะว่าจะบวช โอเคผ่านไป3ปีตอนนั้นก็ พอถึงมัน3ปีครบปุ๊บเรียนจบ ก็บอก ส่งจดหมายมาบอก พ่อแม่ว่าเขาอยากจะบวช พ่อแม่ก็บอกโอเคงั้นก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวพ่อแม่หาเงินให้อะไรเงี้ยแล้วก็ไปบอกเฒ่าแก่จะบวชเฒ่าแก่ก็เลยใจดีเป็นเจ้าภาพงานบวชให้ก็เลยกลับไปต่างจังหวัด ก็เลยไปบวช ตอนที่คุณชูวิทย์เนี่ยไปบวชเนี่ย ก่อนจะบวชเนี่ยคนที่มีกรรมกลางฝ่ามือผมบอกแล้วมีมาร ตอนนั้นนะคือคุณชูวิทย์เนี่ยเขาก็นั่งรถไป นั่งมอไซค์กับเพื่อน เพื่อจะแบบเหมือนกับว่าโอเคไปกินข้าวไปอะไรกันนะฮะคือปกติก็กินข้าวกัน แล้วมันเหมือนกรรมนะฮะ คือคุณชูวิทย์ก็นั่งซ้อนท้ายกับเพื่อนไปเนี่ยแล้วมันก็เลยไปเจออลิที่เป็นศัตรูคู่แค้นของเพื่อนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ พอมันขี่ผ่านไปปุ๊บอลิมันเห็นมันก็ ขี่ตามเลย3คันมอเตอร์ไซค์3คันขี่ตามรถของเพื่อนคุณชูวิทย์เลยคุณชูวิทย์ซ้อนท้ายอยู่ เพื่อนชูวิทย์บอกเฮ้ยมึงเกาะแน่นๆนะ เนี่ย คู่กูมาแล้วโจทย์กูมาแล้วมึงเกาะแน่นๆเลย ก็คือคู่เขาก็คือเพื่อนของคุณชูวิทย์เขาก็ขับแบบบึงอย่างเร็วเลยนะ แล้วมันเหมือนกับว่า มันเหมือนกับมีอะไรบางอย่างนะครับ คือคุณชูวิทย์เขานั่งกอดเพื่อนอยู่ดีๆนะแล้วเหมือนมีอะไรบางอย่างเนี่ยเหมือนผลัก คุณชูวิทย์ตกรถแต่จริงๆมันไม่ได้คือผมเขาบอกว่าเขาไม่แน่ใจนะคุณชูวิทย์บอกเขาไม่แน่ใจนะว่า ไอ้คู่อริ ถีบคุณชูวิทย์หรือเปล่าแต่ว่าดูแล้วว่าหันไปหลังอะรถของที่เป็นคู่อริอะ3คันอะ มันยังอยู่ไกลอะไม่น่าจะเข้ามาถีบกันได้แต่คุณชูวิทย์อะคือเขานั่งอยู่แล้วเหมือนกับว่าอยู่ดีเขาถีบเสร็จอะคุณชูวิทย์อะกระเด็นตกไปตรง กองขยะข้างทางซึ่งตรงนั้นมันไม่มีเสาไฟโชคดีบุญครับ กองขยะมันเต็มเลยคือรถจะไม่มาเก็บกองขยะมันเลื่อยเลยคุณชูวิทย์กระเด็นไปตรงที่กองขยะเลย กลิ้งเลยแล้วก็เหมือนกับว่ากลิ้งเสร็จแต่เพื่อนเขาก็ขับต่อไปนะคือทิ้งเลยอ่ะ แต่ว่าไอ้คนที่3คันอ่ะมันมองแล้วว่าคู่อริมันคือคนขับไม่ใช่ไอ้คนที่ซ้อนเขาก็เลยไม่มาสนใจก็คือขับไล่ตามไอ้เพื่อนของไอ้เพื่อนของชูวิทย์ไปชูวิทย์ก็กระเด็นไปตกไปที่กองขยะ ตอนนั้นน่ะคือคุณชูวิทย์รู้สึกว่าตัวที่แบบชาไปหมดเลย เจ็บอะชาเลยอะแล้วชาวบ้านก็วิ่งมาดูมาช่วยคุณชูวิทย์ ก็สุดท้ายคือคุณชูวิทย์ขาหัก ก็ขาหักเสร็จก็คือกลับไปบ้านก็กลับไปก็คือมีคนพาไปส่งโรงพยาบาลถ้ากะว่าตอนนั้นจะได้บวชก็ยังไม่ได้บวชเพราะขาหัก ก็เลยโอเคกลับไปดูแลตัวเองอยู่ที่บ้านแล้ว มันเป็นบุญวาสนาหรือกรรมก็ไม่รู้นะ เพื่อนของชูวิทย์ โทรศัพท์มาบอกทางบ้านบอกว่า เพื่อนที่ชูวิทย์ไปซ้อนท้ายอ่ะ โดนแทงตาย ชูวิทย์บอกว่าตอนนั้นใจหายเลยครับคือถ้าตอนนั้นชูวิทย์ไม่ได้กระเด็นตกรถอ่ะคือไม่รู้จะโดนซ้อมโดนแทงโดนอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่เพื่อนเขาโดนแทงตายไปแล้วเรียบร้อย ก็เลยเหมือนกับว่ามันก็เป็นอะไรที่แปลกนะฮะคือมันก็ขาหักก็คืออาจจะมีมารไม่ได้บวชก็กลับไปบ้านคืออาจจะเป็นใกล้บวชด้วยแหละดังนั้นคนที่ก็จะบวชเนี่ยอย่าไปอะไรที่มันเสี่ยงเสียอย่าไปออกไปไหนกลางคืนนะเด็ดขาดเลยนะไม่ว่าจะคนมีกระบาดกันหรือไม่มีกากบาทนะ อย่าไปอะไรที่ตอนกลางคืนอย่าออกจากบ้านนะดีที่สุด คุณชูวิทย์ก็ หลังจากนั้นประมาณสักเดือนกว่าก็เริ่มดีขึ้นละก็บอกว่าก็จะบวช ตอนนั้นก็โอเคเฒ่าแก่ก็เป็น เจ้าภาพบวชให้ ก็จัดงานบวชผ่านไปด้วยดีก็ไม่มีอะไร พ่อแม่ก็ดีใจน้ำหูน้ำตาไหลกันนะพ่อแม่ ตอนนั้นชูวิทย์ก็รู้สึกว่าโอเคมันเหมือนกับว่า มีอะไรบางอย่างที่ คนที่มีกระบาดกลางฝ่ามือหลายๆคนนะครับคือรู้สึกเลยว่ามันเหมือนมีสัมผัสบางอย่างที่เขารู้สึกว่า เวลาเขาอยู่คนเดียวเขาจะขนลุกอยู่ตลอดเลยดังนั้นคนที่มีกากบาทฝ่ามือเนี่ยถ้าสวดมนต์หรือนั่งสมาธิจะรู้สึกขนลุกเนี่ยให้มองว่าเป็นเรื่องปกติเพราะว่าบางทีเทวดาท่านมาสวดมนต์ด้วย ตอนนั้นชูวิทย์เขาก็พระอุปัชฌาย์หรือพระที่พี่เลี้ยงเนี่ยก็สอนวิธีนั่งสมาธิให้คุณชูวิทย์เขาก็นั่งสมาธิเขาว่าโอเคอานาปานสติอานาปานสติ หายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกเนี่ยนะฮะ โอเคก็ช่วงหนึ่งก็จิตมันนิ่งพอจิตมันนิ่งเนี่ยชูวิทย์เนี่ยเขารู้สึกถึงสัมผัส ถึงอะไรบางอย่างที่เหมือนกับว่ามาอยู่ใกล้ๆของคุณชูวิทย์นะตอนนั้นเขานั่งสมาธิหลับตาอยู่นะตอนที่เขาสวดมนต์อยู่ในกุฏิ ตอนที่เขาหลับตาอยู่แล้วรู้สึกว่าเหมือนมีบางอย่างเดินมาอยู่ข้างหน้าคุณชูวิทย์ ทั้งที่ห้องปิดล็อกประตูอยู่ แล้วเหมือนกับว่าเอามือมาจับที่หัวของคุณชูวิทย์ แล้วเหมือนกับลูบ ปกติของผมชีวิตประสบการณ์ผมนะคือจับเฉยๆแต่คุณชูวิทย์เขาบอกจับเนี่ยแล้วก็ลูบ เขาบอกว่าหัวโล้นๆเนี่ยรู้สึกได้เลยว่าเหมือนมีอะไรเย็นๆลูบ ซึ่ง เขาขนลุกครับลืมตาไม่ขึ้นก็โอเคผมก็เหมือนกันผมลืมตาไม่ขึ้นเหมือนกันเขาก็เหมือนกับว่าคุณชูวิทย์ก็บอกว่าก็ลูบ3 ครั้ง แล้วก็ หายไปไม่ได้ยินเสียงเดินออกไปนะคือลูบเสร็จก็หายไปเขาก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะหรือเป็นเขาคิดไปเองขนลุกแล้วคิดไปเองหรือเปล่านะแต่เขาโอเคพอลืมตามาก็แผ่เมตตาให้เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้ากรรมนายเวรอะไรไป หลังจากนั้นเนี่ยคุณชูวิทย์ก็รู้สึกว่าพอบวชได้ประมาณสัก10กว่าวัน 14-15 วันแต่แรกกะว่า15 วันจะสึก แต่พอบวชแล้วรู้สึกว่าโอเคจบมาแล้วก็ยังไม่มีงานทำก็ไม่มีภาระอะไร แล้วพ่อแม่ก็ยินดีเฒ่าแก่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยว เรื่องทางบ้านเนี่ยก็ให้แม่ของเราเนี่ยไปอยู่ช่วยเมียเฒ่าแก่ที่โรงสีแล้วก็ให้เงินเดือนชูวิทย์ก็เลยรู้สึกว่าโอเคเรื่องภาระพ่อแม่ก็เบาบางไป ชูวิทย์ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรก็รู้สึกว่าครูอุปัชฌาย์ก็บอกว่างั้นก็บวชต่อไปเลย ยังไม่มีงานทำก็บวชไปเลยก็ไม่มีอะไรนี่ก็คือทางบ้านก็มีคนดูแล ชูวิทย์ก็รู้สึกว่าโอเคมันสบายใจก็บวชต่อจนบวชต่อเสร็จคุณชูวิทย์ก็รู้สึกว่า มันอยากจะ ไปหาพระรูปหนึ่งที่คุณชูวิทย์รู้สึกว่าเคยรู้มาจากเพื่อนว่า พระ เกจิอาจารย์รูปเนี่ยท่านสอนกรรมฐานสายเดียวกับหลวงปู่มั่นเลย แล้วคุณชูวิทย์ก็บอกว่าโอเคก็เลยบอกขอลาเจ้าอาวาส แล้วก็จะไปหาพระอาจารย์เกจิรูปนี้ ก็นั่งรถประจำทางรถบัสไปนะในระหว่างทางเนี่ย คือคุณชูวิทย์เนี่ยรู้สึกว่าตอนนั้นนะเขานั่งอยู่รถบัสก็คือเป็นที่ของพระภิกษุนั่นแหละก็นั่งอยู่ แล้วก็เหมือนกับนั่งสมาธิกำหนดพุทโธพุทโธไปด้วย ตอนที่ท่านนั่งไปเนี่ย ดูเหมือนก็รถก็วิ่งปกติก็ได้ยินเสียงคนคุยแหละแต่มีช่วงหนึ่งท่านนั่งเหมือนกับคนหลับเข้าไปภวังค์อ่ะมันเงียบไปหมดเลยเงียบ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 ไปหมดเลยนะชีวิตคุณชูวิทย์บอกมันเงียบเลยซึ่งคนมีกระบะกลางฝ่ามือถ้าเวลานั่งแล้วจิตนิ่งๆเนี่ย จะรู้สึกเลยเหมือนกับเงียบไปเลยเหมือนตัวหายไปแล้วเหมือนกับไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยเหมือนอยู่ในภวังค์เลยเหมือนคนคล้ายๆเหมือนคนหลับ แต่คุณชูวิทย์บอกว่าตอนนั้นยังรู้สึกได้ถึงหายใจเข้าออกอยู่นะพุทโธพุทโธอยู่นะแต่เสียงรอบข้างอ่ะเงียบหายไป แล้วคุณชูวิทย์บอกว่าอยู่ดีๆดูดีๆนะ ได้ยินเสียงเหมือนมีคนที่มีพลังอำนาจบางอย่างอ่ะ พูดเบาๆพูดแบบพูดออกมาพูดมาแล้วเขาได้ยินอ่ะ สื่อทางจิตอ่ะมันไม่มันเขาบอกไม่ถูกนะว่าได้ยินเสียงแบบไหนเขาบอกอธิบายไม่ถูกแต่ได้ยินเสียงกลับมาว่า ท่านต้องมาสร้างบารมีนะท่าน แล้วชีวิตท่านเนี่ยจะ มีการเปลี่ยนแปลงแต่ภารกิจของท่าน เดี๋ยว เราจะบอกเองว่าภารกิจของท่านคืออะไร ขอให้ท่านตั้งใจปฏิบัติอะไรเงี้ย ตอนนั้นคุณชูวิทย์ก็ไม่ได้สนใจอะไรนะก็คือก็คิดว่าตัวเองฝันนะแต่ว่าพอสักพักหนึ่งก็เสียงก็หายไปแล้วก็กลับมาเสียงดังคนคุยกันในรถบัสอะไรปกติเสร็จก็ไปถึงวัดก็เดินเดินไปเจอเจ้าอาวาสก็ไปกราบท่านแล้วก็บอกความประสงค์ต่างๆเจ้าอาวาสก็มองหน้าเสร็จก็โอเคก็บอกงั้นก็ ไปอยู่ที่กุฏินี้นะแล้วก็เดี๋ยวมาหาผมเดี๋ยวผมจะถามอะไรท่านสักหน่อย เสร็จปุ๊บพอเข้ามาเรียบร้อยเก็บของเรียบร้อยเสร็จก็เดินมาหาเจ้าว่าเจ้าพอนั่งหน้าเจ้าว่าเจ้าก็บอกว่า ตอนที่นั่งรถมาเนี่ย มีคนบอกใช่ไหมว่าให้มาทำอะไร คุณชูวิทย์ก็นึกเอ๊ะใครบอกว่าเจ้าอาวาสก็ไม่ได้สั่งอะไรนี่หว่าไม่ได้ฝากอะไรมานี่หว่า แล้วเขาก็คิดเราเจ้าอาวาสบอกคิดดีๆคิดดีๆตอนที่ระหว่างเดินทางอ่ะมีคนบอกมาเขาก็คิดอ๋อ ตอนที่ก้าวกับผมนั่งสมานั่งอยู่กำหนด เราลมหายใจพุทโธพุทโธอยู่ผมเหมือนได้ยินเสียงบอกว่าผมมาสร้างบารมีให้เยอะเลยจะมีภารกิจ ก็หลวงเจ้าอาวาสบอกใช่ เดี๋ยวท่านน่ะจะต้องสร้างบารมีนะ เดี๋ยวผมจะสอนวิธีปฏิบัติสอนการนั่งสมาธิสอนกรรมฐานอะไรขอให้ท่านตั้งใจขอให้ท่านตัดเรื่องความกังวลเรื่องพ่อแม่ท่านทุกสิ่งออกให้หมดเลยขอให้ท่านตั้งใจอย่างเดียวเพราะหลังจากที่ท่านฝึกไปแล้วหลังจากท่านลาสิกขาแล้วท่านจะไม่มีเวลามาฝึกแบบนี้อีก ตอนนั้นที่คุณชูวิทย์ก็คิดก็ไม่ได้คิดอะไรนะก็โอเคก็ฝึกไป แล้วตอนกลางคืนหลังจากฝึกอยู่วัดประมาณสัก7วันละคุณชูวิทย์ก็นั่งสมาธิตอนกลางคืนนะ แล้วก็มีครั้งหนึ่งก็ได้ยินเสียงเหมือนกับเสียงดนตรีอะครับแล้วมีกลิ่นหอมอะซึ่งคุณชูวิทย์ก็นั่งเสร็จแล้วก็ได้ยินกลิ่นหอมได้ยินเสียงดนตรี ก็คิดว่าวัดข้างๆเนี่ยมีงานวัดแต่ดึกแล้วนะประมาณเที่ยงคืนหลังเที่ยงคืนไปแล้ว ขอให้คนที่มีกระบะกาฝ่ามือหรือที่คนที่ดูคลิปนี้รู้ไว้นะว่าเทวดาจะมายังโลกมนุษย์ตอนเที่ยงคืน1นาทีอันนี้คือหลวงพ่อจรัญพูดผมไม่รู้จริงไม่จริงนะต้องไปพิสูจน์กันเองนะ หลังเที่ยงคืน1นาทีเทวดาจะลงมายังโลกมนุษย์ดังนั้นใครจะสวดมนต์นั่งสมาธิก็เริ่มได้นะฮะหรือจะทำก่อนก็ไม่เป็นไรนะ ตอนนั้นประมาณเที่ยงคืนกว่าๆละคุณชูวิทย์เขานั่งอยู่เขาบอกว่าได้ยินเสียงเหมือนดนตรี ก็เลยท่านยังคิดเลยได้กลิ่นหอมดอกไม้ด้วยเหมือนกลิ่นเหมือนดอกไม้ชนิดหนึ่งแต่ท่านไม่รู้มันคล้ายๆดอกมะลิแต่ว่ามันไม่ใช่ 100% แต่มันเย็นมันได้กลิ่นแล้วมันเย็นเย็นไปทั่วร่างกายเลยนะตอนนั้นคือคุณชูวิทย์เขาบอกว่า เขานั่งแล้วเขารู้สึกว่าเขาสบายมากเลยได้กลิ่นหอมมาแล้วได้ยินเสียงดนตรีเบาๆมาท่านยังคิดเลยเอ๊ะแถววัดเรามีงานวัดเหรอแต่นี่ดึกแล้วนะใครเล่นดนตรีอะไรเงี้ยนะหรือใครชาวบ้านคนไหนเล่นดนตรี คุณชูวิทย์ก็ไม่ได้คิดอะไรหลังจากนั้นออกสมาธิก็แผ่เมตตาอะไรไป แล้วอันเนี้ยปาฏิหาริย์ซึ่งหลายๆคนประสบการณ์ไม่เหมือนกันมีอยู่คืนนึงที่คุณชูวิทย์เขาก็นั่งสวดมนต์อยู่นะ นั่งอยู่เนี่ยแหละนั่งอยู่แล้วหลับตาอยู่ ในส่วนที่เขาหลับตาอยู่ปกติเวลาหลับตาเราจะมืดหมดใช่ไหมเราจะไม่เห็นอะไรเลยใช่ไหมแต่เขาบอกคุณชูวิทย์บอกว่าเวลาเขานั่งหลับตาแล้วเนี่ย ในตอนที่เขาหลับตาเขาจะเห็นเหมือนเป็นแสงแสงเป็นรูปร่างเหมือนคนเลย มีหัวลงมาไหลมาอะไรอยู่ข้างหน้าเลยแต่หลับตาปกติแล้วเราหลับตาเนี่ยมันจะมืดหมดแต่เขาบอกในหลับตาเห็นเหมือนเป็นแสงแสงรูปร่างคนนั่งอยู่ตรงข้ามกับคุณชูวิทย์ แล้วคุณชูวิทย์ ก็ไม่ได้พูดอะไรก็นั่งก็มองต่างคนต่างก็นิ่งกันแต่คุณชูวิทย์บอกว่า ท่านเหมือนกับว่ามาสอนอะไรบางอย่าง เหมือนกับเป็นสอนบทสวดอะไรบางอย่างให้แก่คุณชูวิทย์แต่คุณชูวิทย์ก็ไม่ได้บอกนะว่าเป็นบทสวดอะไรนะอันนี้ก็คือ คุณชูวิทย์บอกว่าเทวดาแหละด้านท่านก็เรียกว่าเทวดาก็เรียกท่านเทวดา ท่านก็บอกว่าเป็นบทสวดเฉพาะของคุณชูวิทย์ก็คือห้ามเอาไปเผยแพร่ให้คนอื่น ให้คุณชูวิทย์รู้คนเดียวอะไรเงี้ยนะก็ไม่ต้องจดไม่ให้จด ให้ท่องอย่างเดียวเป็นคาถาของประจำตัวของคุณชูวิทย์คุณชูวิทย์ก็เลยไม่บอกว่าคาถาอะไรนะ ก็ถามไปท่านก็ไม่บอก ท่านก็บอกว่าทุกครั้งที่เวลามานั่งสมาธิถึงจุดจุดหนึ่งที่เวลาจิตมันนิ่งเนี่ย ภาพของเทวดาก็จะขึ้นมาที่หัวก่อนแสงสว่างแรกๆก็เป็นดวงกลมๆก่อนแล้วก็ค่อยๆขึ้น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 มาแล้วก็เป็นรูปร่างแล้วก็เป็นท่านั่งสมาธิอยู่ตรงข้ามของคุณชูวิทย์เขานั่งอย่างเงี้ยแล้วเวลาสื่อกันก็จะสื่อกันเหมือนทางจิตไม่ได้ยินเสียงแต่สื่อทางจิตว่าทางนั้นต้องการอะไรแล้วเวลาคุณชูวิทย์สงสัยคุณชูวิทย์ก็จะถามไปทางจิต ก็จะเหมือนคุยกันทางจิตแต่หลับตาอยู่แต่เห็นเหมือนเป็นแสงสว่างเหมือนเวลาเราหลับตาแล้วปกติมันจะมืดแต่นี่หลับตาแล้วเห็นเป็นแสงแสงเป็นรูปร่างคนสว่างสว่าง จะคล้ายๆเหมือนกับพวกเวลาเราในหนังที่เราเห็นเหมือนมนุษย์ต่างดาวนั่นแหละท่านบอกอย่างนั้นนะ ก็โอเคเป็นระยะเวลา3วันที่เทวดามาให้เห็นท่านบอกว่าท่านขนลุกมากท่านไม่เคยเชื่อเลยว่าเทวดาจะมีจริงนะ และมันเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เขาไม่คิดว่าจะเจอกับตัวเองหลังจากนั้นโอเค พอ วันหนึ่ง วันที่ไปลาสิกขาก็บอกว่าผมจะขอลาสิกขาขอให้เจ้าอาวาส ช่วยดูฤกษ์ให้เจ้าอาวาสก็ดูฤกษ์ให้โอเคตอนที่กำลังคุยกันอยู่เจ้าอาวาสบอกว่า เชื่อแล้วใช่ไหมว่าเทวดามีจริง คุณชูวิทย์ตกใจเอ๊ะเจ้าอาวาสรู้ได้ไงเพราะไม่เคยเล่าให้ใครฟังเพราะว่าเทวดาไม่อยากให้เล่าให้ฟัง หลวงพ่อบอก ก็ผมเห็นว่าคุณน่ะ นั่งอยู่แล้วเทวดาท่านมาสอน เพราะผมเห็นว่าแล้วผมนั่งสมาธิก็คือผมเห็นแสงที่กุฏิท่านอะไรเงี้ย เพราะว่ามันผมรู้ว่าแสงมันไม่ใช่แสงนีออนหลอดไฟหรอกเป็นแสงของเทวดาอะไรเงี้ย คุณชูวิทย์ก็คิดว่าเจ้าอาวาสรูปนี้ท่านต้องมีญาณบารมีแน่ซึ่งเจ้าอาวาสรูปนี้ท่านมีญาณบารมีจริงๆครับเป็นสายหลวงปู่มั่น คุณชูวิทย์ก็เลยโอเคกลับขอเป็นครูบาอาจารย์ก็จะไปหาท่านบ่อยๆนะก็จะไปทำบุญกับท่านบ่อยๆนะหลังจากลาสิกขาเรียบร้อยเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณชูวิทย์ก็กลับมาบ้านคือมันน่าแปลกคือหลังจากกลับมาคุณชูวิทย์ก็ยังทำสวดมนต์ปกติอยู่แต่ยังไม่ได้เจอเทวดานะเจอแค่ที่วัด แต่ว่าการงานอ่ะตรงที่อยู่ดีๆเนี่ยก็มี อาจารย์เนี่ยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์เขาเปิดทำธุรกิจเขาก็เลย โทรมาหาอาจารย์บอกช่วยหาเด็กให้คนหนึ่งที่ขยันอยากจะให้มาทำงานที่บริษัท อาจารย์ก็เลยโทรมาคุณชูวิทย์พอดี สึกมาวันหนึ่งอีกวันหนึ่งอาจารย์โทรมาเหมือนจังหวะเป๊ะๆอะครับก็เลยโอเคก็ไปสมัครงานซึ่งเพื่อนคนนี้เขาก็ทำงานติดต่อกับต่างชาติก็เลยทำงานแล้วก็ได้เงินเดือนดี คุณชูวิทย์ก็โอเคก็ไปทำงานแล้วก็สวดมนต์ทำอะไรไป แต่มันเหมือนมีวิบากกรรมอ่ะคนที่มีการบากกรรมฝ่ามืออ่ะมันพอไปทำงานปุ๊บเนี่ยเจ้านายดีนะ แต่หัวหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมงานที่เป็นหัวหน้าสูง สูงกว่าคุณชูวิทย์อ่ะ เขาไม่ชอบขี้หน้าเขาอิจฉาเขาหมั่นไส้เขาคิดว่าคุณชูวิทย์เส้นเข้ามาทุกครั้งที่ไปทำงานเนี่ยก็จะเจอเจ้านายคนนี้ที่เป็นหัวหน้ารุ่นพี่เนี่ย คอยหมั่นไส้คอยแกล้งคอยเหน็บแนมพูดเหน็บแนมแต่คุณชูวิทย์ตอนแรกเขาก็ทนไม่ได้นะคือก็เป็นเด็กช่างอ่ะคือถ้าแบบไม่มีปัญหาอะไรก็เคลียร์กันให้จบอ่ะคือจะมานั่งกันแดกกันแหนกันแบบกระเทยแบบผู้หญิงเขาบอกไม่ชอบอ่ะคือคุยก็คุยให้จบถ้าไม่พอใจก็ต่อยเลยอะไรเงี้ยต่อยกันท้าต่อยกันให้มันรู้แพ้รู้ชนะถ้าแพ้ชนะก็จบแล้วเป็นเพื่อนกันเหมือนสมัยก่อนนะ แต่คนนี้เขาไม่ยอมเขาแบบเล่นเหน็บแนมเดินแซวเดินเหน็บแนมบอกคนนู้นคนนี้แล้วก็ไปทำเป็นซุบซิบแล้วก็หัวเราะต่อหน้าคุณชูวิทย์ แรกๆเขาก็เฉยๆนะบ่อยเข้าบ่อยเข้าก็ทนไม่ได้ เสร็จเขาเดินไปถามเลย เฮ้ยคุณมีปัญหาผมมากเหรอผมทำอะไรคุณบอกเปล่าคุณคิดไปเองผมไม่ทำอะไรคุณเลยก็ผมเห็นคุณมองหน้าแล้วก็ซุบกระซิบหัวเราะอะไรอยู่ได้เป็นอะไรนักหนาผมมาทำงานโอ้ยเด็กเส้นเด็กเส้นไอ้คนนั้นพูดนะเด็กเส้นเด็กเส้นเหรอเด็กเส้นเหรอมึงคิดว่ามึงแน่เหรออะไรเงี้ย ผมไม่เคยคิดผมแน่ผมไม่เคยคิดผมเด็กเส้น คุณมีอะไรคุณบอกผมเลยผมไม่ทำอะไรคุณผิดคุณทำให้คุณพอใจเปล่าคุณไม่ทำอะไรผมแต่ผมไม่พอใจอะทำไมอะมีปัญหาอะไรเหรออะไรเงี้ยมีปัญหาก็บอกได้คุณชูวิทย์บอกโอเคมีปัญหามาหลังเลิกงานเจอกันหลังบริษัท โอ้ยนักเลงเหรอไอเด็กช่างโถไอนักเลงอะไรเงี้ยมึงแม่งกุ้ยอย่างเงี้ยคุณชูวิทย์ก็โกรธแบบโหหัวร้อนนะแต่ก็โอเคฝึกธรรมะมาก็ปล่อยวางช่างมันช่างมันช่างมัน ตอนนั้นกลับมาบ้านเนี่ยตอนนั้นก็เลยนั่งสมาธิว่ามันเครียดไงมันโดยคนนี้มันกระเด็บแนวบางทีส่งงานไปมันก็ไม่อ่านไม่ตรวจไม่สักทีแล้วก็ต้องให้มันเซ็นอ่ะ คุณชูวิทย์ตอนนั้นก็คือกดดันนะกดดันมากก็โอเคมานั่งสมาธิแล้วพอดีเปิดธรรมะเจอธรรมะของหลวงพ่อ รูปหนึ่งพูดถึงการปล่อยวาง ก็เลยนั่งสมาธิแล้วแผ่เมตตา คุณสมาธิตอนนั้นคุณชูวิทย์หนึ่งคำที่เจ้าไหว้บอกเลยว่าถ้าสึกแล้วไม่ได้ทำแบบนี้แน่นอน คุณชูวิทย์เลยนึกถึงคำพูดของเจ้าวาด ก็เลย กลับมาทำสมาธิเหมือนเดิมเพราะนั้นยุ่งเรื่องงานไม่ได้ทำเลยกลับมานั่งสมาธิแล้วก็แผ่เมตตาทั้งจิตให้นิ่งแล้วก็สวดคาถาซึ่งลืมไปแล้วนะคาถาคือไม่ได้ท่องคาถาที่เทวดาบอกเลยหลังจากได้งานแล้วไม่ได้ท่องเลยเอาแต่ทำงานอ่ะ พอตอนหลังมันเหมือนกับว่ารู้ว่าตัวเองเนี่ยคือยังจำคาถาได้แต่ไม่ได้ท่อง ก็รู้ว่าตัวเองอ่ะละเลยคนมีกากบาทกลางฝ่ามือบางทีมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละฮะมันละเลยไม่ต้องลืมต้องมีมารบางอย่างมากระตุ้นน่ะ เสร็จก็กลับมานั่งสมาธิสวดมนต์เสร็จแล้วก็นั่งสมาธิแล้วก็สวดคาถาที่เทวดาบอก แล้วก็แผ่เมตตาให้กับไอ้หัวหน้าที่เป็นเพื่อนร่วมงาน ทำอย่างเงี้ยทุกวันทุกวันทุกวัน จนมีวันหนึ่งเนี่ยไปเดินเจอหน้ากันจังๆคุณชูวิทย์ก็มองหน้าไอ้หัวหน้าคนเนี้ยไอ้หัวหน้าคนเนี้ยมันแปลก ปกติมันเดินมามันเอ้ยมึงทำไมมีปัญหากูเหรอมึงแม่งทำไมกูหัวหน้ามึงทำไมเดี๋ยวกูฟ้องเจ้านายเนี่ยแต่ตอนนั้นที่แผ่เมตตาอะไรทุกอย่างให้แล้วก็สวดคาถาของเทวดาให้พอเวลาเดินผ่านเจ้านายคนเนี้ยปกติเจ้านายมันเดินหาเรื่องเดี๋ยวนี้มันเดินก้มเลยเดินก้มแบบไม่กล้าสบตาคุณชูวิทย์เลยก้มแล้วก็เดินไปก้มแล้วก็เดินไป เป็นอยู่ประมาณสัก3 เดือน หลังจากนั้นหัวหน้าคนเนี้ยลาออกเฉยเลยไม่มีปี่มีขลุ่ยเลยครับลาออกเลยแล้วหัวหน้าเจ้านายใหญ่อะที่เป็นเพื่อนกับของอาจารย์เป็นลูกศิษย์ของอาจารย์ของคุณชูวิทย์ก็เลยบอกว่าโอเคหัวหน้าคนนี้ออกไปแล้วคุณชูวิทย์มาเป็นหัวหน้าแทนไหมคุณชูวิทย์ดีใจเลยโอเคเป็นโอเคผมเอาครับผมเอาเพราะผมรู้เรียนรู้งานแล้วไง ก็โอเคก็ได้เป็นหัวหน้าไอ้หัวหน้ากันก็ออกไป แล้ว ลูกน้องที่เป็นคนสนิทของไอ้เจ้านายที่ไม่ชอบคุณชูวิทย์อ่ะ พอเจ้าคุณเป็นหัวหน้าใช่ไหมไอ้ลูกน้องคนนี้ก็มาเลียคุณชูวิทย์ต่อคือแล้วเลียเจ้านายคนนู้นเสร็จพอไปถึงคุณชูวิทย์เป็นหัวหน้าก็มาเลียคนนี้ต่อก็ว่า โอ้คุณชูวิทย์ครับท่านครับ คือโอเคผมมีเรื่องจะเล่าครับท่าน เจ้านายคุณเนี่ย คุณวิทย์เนี่ย คนที่เขาออกไปครับ ตอนนั้นน่ะเขาไม่ชอบเจ้านายเพราะเห็นเจ้านายเนี่ยมันเป็นเหมือนก็เป็นสถาบันเดียวกับเจ้าของอะฮะเขารู้สึกหมั่นไส้คิดว่าเป็นเส้นเข้ามาครับแต่ว่านั้นน่ะเขาก็พยายามยุทุกคนในออฟฟิศให้เกียรติคุณชูวิทย์นะแต่ผมก็ไม่เฉยๆจริงๆก็คือพวกเดียวกันนั่นแหละ แต่ผมก็ตอนหลังมีอยู่ดีๆอ่ะเมื่อ 2-3 เดือนก่อนที่ตอนนั้นก่อนที่เขาจะลาออกอ่ะ อยู่ดีๆอ่ะเขามาถึงบริษัทอ่ะเขามานั่งอยู่อ่ะแล้วเขาหงายตึงไปเลยอ่ะ ผมก็คิดว่าเขาเป็นลมเขานั่งทำงานอยู่แล้วเขาอยู่ที่เขาเก้าอี้เขานั่งปกติแล้วไม่มีอะไรอยู่ที่เขาหงายหลังตึงไปเลยอ่ะหงายตึงเสร็จแล้วเขาก็ตาเหลือกอ่ะมองอะไรไม่รู้เขาตาเหลือกตึงเสร็จเขาก็แบบ ทุกคนตกใจก็เลยเข้าไปพยุงเขาขึ้นไปนั่งอ่ะแล้วเขาเหมือนกับเขาตัวสั่นเลยเหงื่อแตกก็ตัวสั่นอ่ะ ผมไม่รู้เขาเป็นอะไรสักพักหนึ่งแล้วอยู่ดีๆเขาก็เหมือนกับว่าเขาก็ขอลากลับบ้านไปก็กลับบ้านไปก็ไม่มาแล้วก็ลาหยุดไป2 วันไม่สบายที่คุณชูวิทย์ก็เห็นนั่นแหละหลังจากที่เขาเข้ามาทำงานอ่ะ เขารู้สึกว่าเขาอ่ะ มองซ้ายมองขวาไม่รู้เป็นอะไรอ่ะเขาแบบมองซ้ายมองขวาแล้วก็มองไปทางคุณชูวิทย์ประจำเลยก็มองแล้วก็มองมองอ่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เลยบอกผมว่าเนี่ย คือตอนเนี้ยเขาไม่รู้เขาเป็นอะไรนะเขารู้สึกเขาแบบ แปลกๆอ่ะเขาบอกเขาแปลกๆอ่ะเขาบอกเขาอยู่บริษัทนี้ไม่ได้เนี่ยเขาก็ต้องลาออกอะไรเงี้ย ก็เป็นอะไรที่แปลกดีนะเขาลาคุณชูวิทย์ก็แปลกก็ไม่ได้คิดอะไรนะแต่คุณชูวิทย์ตอนนั้นคือแผ่เริ่มแผ่เมตตาให้คนนี้แล้วไง คงจะเป็นมาหรือเป็นเทวดามาช่วยคนทำคนนี้เราก็ไม่รู้นะอันนี้คือคนที่มีกรรมการฝ่ามือจะมีเทวดา คอยช่วยนะถ้าคุณสร้างบารมีดีๆนะฮะผมบอกเลยแต่ถ้าคือคุณทำชั่วทำไม่ดีอ่ะเทวดาที่มาช่วยคุณน่ะจะลงโทษคุณอย่างหนักอันนี้ดังนั้นตอนนี้คุณชูวิทย์เขาก็มาเล่าประสบการณ์ให้ฟังนะฮะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะตอนนี้เขาก็ทำงานอยู่ก็เงินเดือนดีนะก็ปฏิบัติอยู่แล้วบางวันก็ว่างเสร็จก็จะไปกราบหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะฮะอันนี้คือท่านก็บอกคุณชูวิทย์บอกนะจะทำงานถึงจุดๆหนึ่งก่อนมีครอบครัวเรียบร้อยเสร็จ เขาก็จะไปอยู่กับหลวงปู่ตรงนี้นะก็จะไปสร้างวัดที่จังหวัดนี้นะทางอีสานนะแล้วก็จะไปสร้างบารมีที่นู่นนะอันนี้เป็นความตั้งใจของคุณชูวิทย์เขานะอันนี้เรื่องราวนี้ก็เป็นเรื่องสมมุติขึ้นนะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะส่วนใครจะอุดหนุนเทียนหอมสมุนไพรหอมผมก็ยินดีนะแล้วก็ใครจะมาสักลายมือมหาเศรษฐีนะสักอักขระมหาเศรษฐีหรือครอบเศียรพระลักษณ์ก็ติดต่อทางเบอร์หรือทางข้อความมันมีลิงก์ไว้ให้นะครับเพจณรเสฏฐ์สักลายมือเศรษฐีได้นะครับวันนี้รายการบิ๊กหามาเล่าช่วงวิถีกรรมคนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือกราบขอบพระคุณทุกคนที่เมตตารับชมและกดติดตามคลิปขอทุกคนร่ำรวยมีเงินมีทองสมปรารถนาถูกรางวัลที่1ทุกคนนะคะสวัสดีวันสงกรานต์นะคะขอบพระคุณครับ